สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแกงส้มชะอมกุ้งนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ผักชะอมนะครับให้เราเด็ดเป็นท่อนพอประมาณไข่ไก่วันนี้เลือกใช้สองฟองนะครับกุ้งแกะเปลือกแล้วก็ให้เราดึงเส้นดำออกด้วยนะครับพริกแกงส้มนะครับวันนี้เลือกใช้เป็นพริกแกงแดงเนื้อปลาทูเดี๋ยวเราจะตำรวมพร้อมกับเครื่องแกงนะครับน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บเกลือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตำเครื่องแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับเราจะตำพอหยาบๆก็พอ น้ำแกงเราจะได้เข้มข้นนะครับ โอเค พร้อมนำไปแกงแล้วครับ ตีไข่ไก่ให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยชะอม ผมจะไม่ปรุงรสชาติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าน้ำแกงส้มเราจะซึมซับเข้าไปอยู่แล้ว ตีให้เข้ากันเพียงแค่นี้ก็พร้อมนำไปทอดแล้วครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไป หลังจากนั้นก็ตามด้วยชะอมเลยครับ เราจะทอด ตอนที่น้ำมันยังไม่เดือดนะครับ วันนี้ทำน้อยครับจะทำทานถ้วยเดียวก็เลย ใช้ไข่แค่สองฟอง อย่าใช้ไฟแรงนะครับในขั้นตอนนี้ เดี๋ยวไข่จะไหม้ซะก่อน เมนูกับข้าวง่ายๆ สไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิป ตอนนี้ขาดอีกพันกว่า sub ก็ครบ สามแสน subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณทุก subscribe โอเค แอบแอบดูถ้าเกิดว่าด้านล่างเริ่มได้ที่เราก็จะกลับแล้วครับ หนึ่งรอบ กำลังสวยงามครับ ตั้งกระทะนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไป ถ้าใครมีน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็น น้ำซุปนะครับ จะได้ความเข้มข้นกลมกล่อม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักครู่ครับ ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เราก็มาหั่นไข่เตรียมไว้ ไข่เนี่ยจะหั่นแบบไหนก็ได้นะครับ ตามชอบเลย น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เครื่องแกงลงไป รอให้น้ำเดือดพล่านสักครู่นะครับ น้ำแกงเดือดพล่านนะครับ ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บ เกลือครับ เราจะปรุงให้ได้สามรสนะครับ เปรี้ยวนำ แล้วก็มีหวานตาม แล้วก็มีเค็มนะครับ ผมชอบรสนี้นะ มะขามเปียกนะครับ ถ้าใครชอบกลิ่นของน้ำปลาก็ใส่ได้นะครับ แต่ผม เลือกที่จะไม่ใส่นะครับ จะใช้เพียงเกลือแทน ปรุงรสชาติน้ำแกงได้ที่แล้วครับ ให้ตามด้วยเนื้อกุ้ง กุ้งสุกง่ายอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปใส่เร็วนะครับ โอเคเนื้อกุ้งสุกแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงส้มชะอมกุ้งฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับทานคู่กับปลาเค็มข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันดีอย่าบอกใครทีเดียวเชียวนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ